ครับ วันนี้ก็เป็นวันดี มี ผู้กอง
กองต้อมครับ
ต้อมนะครับ
ครับ
ขอชื่อจริงนามสกุลจริงเลยนะ
ชื่อร้อยตำรวจเอกอนุพันธ์พื้นหัวสะครับ
ร้อยตำรวจเอก
ตำรวจอนุพันธ์พื้นหัวสะ
อนุพันธ์
พื้นหัวสะครับ พื้นหัวสะครับ
พื้นหัวศักดิ์อยู่ที่ไหนฮะ
ครับ อยู่กองบินตำรวจครับรามอินทราครับ
กองบินตำรวจรามอินทรานะครับเป็นตัวแทนของ
ครับ ของเจ้านายอีกทีหนึ่งครับเพื่อที่
คือที่วัด
ว่า ของเอาที่มาวันนี้ก็คือเอาของไปเพื่อที่จะไปถวายวัด เจริญวิจิตรรังสีสุทโธครับที่จังหวัดเชียงรายครับ
วัดรังสีสุโธ
วัดเจริญวิจิตรรังสีสุทโธครับ
วัดเจริญวิจิตรรังสีสุโธ
วิจิตรรังสีสุทโธ ครับ
อยู่ที่อำเภอ
แม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับทั้งหมดกี่หีบครับ
ครับ ทั้งหมด3หีบครับ
3 หีบนะครับ
ครับแต่วันนี้ขออนุญาตเปิดหีบเดียวครับที่เหลือ
ขออนุญาตเปิดหีบเดียว
ไป
ครับ
ทำที่วัดครับ
วันนี้เราจะเปิดแค่หีบเดียวนะฮะตอนนี้เราได้เลื่อยกุญแจเลื่อยสายยูละเราเอากุญแจออกแล้วนะครับหีบอีก2หีบเอาไว้ไปลุ้นที่วัดแล้วกันนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้ ผู้กองเปิดได้เลยฮะ
ผมเปิดได้เลยนะฮะ
เราลองดูพระข้างในเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ซึ่ง
ขออนุญาตนะครับ
ทั้งหมดล้วนแต่เอาไปเพื่อการกุศลนะครับ
ร่วมลุ้นระทึก
โอ้ นี่คือพระในหีบนะครับ สวยงามครับ
ครับ
มีพระบูทองคำหนึ่งองค์นะฮะ
มีพระทองเหมือนกัน
นี่หนึ่งองค์
นี่มี
พยกหรือเปล่าครับ
นี่พระหยกครับ
ครับ
พระหยก
โอ้มีพระหยก
พระหยก
ต้องมีสองหรือเปล่าครับ
พระหยกรุ่นนี้น่าจะปี 2451 นะครับ
โอ้ยหลายองค์นี้ฮะ
แล้วก็มี
ไม่มี
เป็นลักษณะงาตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือว่าเป็นส่วนของเอามาประดับ
หงายพวกหงายหงายหงาย
ประดิษฐ์เป็นกระดูกเป็นงา แต่สวยงามครับ
อืม มีพระหยกพระหยกมามีเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์
อันนี้เป็น พระธาตุนะครับอันนี้พระธาตุ แล้วก็มีกำไลหยกนะฮะหยกแท้ ก็คล้ายคลึงกันฮะแต่ละหีบก็จะคล้ายกันแต่หีบนี้รู้สึกจะได้พระทองคำ องค์เดียวนะฮะ นี่นะฮะบางทีก็จะฝังอยู่นะฮะ
บางทีก็หมกอยู่
ครับ
หมกอยู่ข้างใต้ ให้ลุ้น
อันนี้เป็น
ให้ลุ้นเหล็กไหล
เหล็กไหลนะฮะ เป็นเหล็กไหลครับ เหล็กไหล สวยงามครับ นี่พระซุ้มอะไรซุ้มกิ่งหรือซุ้ม โพซุ้มหรือโพกิ่งใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สวยงามครับ
ครับ
พระพวกนี้ มีหลายหีบฮะเอาไปส่องแล้วมวลสารสวยงามมากโอ้หีบนี้มีเยอะ มีเยอะครับ สวยครับ น่าจะเป็นพระยุค ปลายตอนต้นๆนะครับ มีความสวยงาม เดี๋ยวเราไปใช้เครื่องส่องดูอีกทีก็ได้แต่ว่า เท่าที่ผ่านตาผมพระพวกนี้มวลสารดีและสวยงามทั้งหมดนะครับ
หีบนี้อายุกี่ปีแล้วครับหีบนี้
หีบนี้ก็ต้อง100 กว่าปีอยู่แล้วฮะ
ครับ
ประมาณ150 ปีขึ้นลงคือต้องหลังจาก 2,000 คือเราไม่แน่ใจว่าท่านบรรจุตอนไหนนะฮะแต่พระเนี่ยคือเป็นพระที่ทาง
ครับ
เกี่ยวกับ น่าจะเป็นพระที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีทางวัง
ครับก็ส่วนหนึ่งก็คือจะเอาไป
ส่วนจะไปทำอะไรฮะผู้กองจะไปทำอะไรฮะ
ให้กับ ให้ ตอนนี้ที่วัดกำลังซื้อที่ดินแล้วก็สร้างเจดีย์ครับ เจดีย์ก็จะรวบรวมอัฐิของพระอาจารย์จากทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ใครที่มาทำบุญก็จะเอาเนี่ยครับของส่วนนี้ครับให้กับคนที่ร่วมทำบุญด้วยครับ
อ๋อเอาไปเพื่อ มอบให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญที่วัดนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ครับ
ตอนนี้กำลังทำเจดีย์อยู่
ใช่ครับผมซื้อที่ใช่ครับผมรวบรวมอัฐิของพระอาจารย์ทั่วประเทศ
สร้างเจดีย์อยู่นะครับ
ครับผม
ก็คือ สรุปแล้วก็คือพระในกล่องนี้นะทั้ง3หีบนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะไป ให้กับผู้ที่มีโอกาสมาร่วมทำบุญนะครับที่วัด
ครับที่วั ดเจริญวิจิตรรังสีสุทโธครับจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันครับผม
ครับโดย
ครับ โดยวัตถุประสงค์ก็คือ ตอนนี้ที่วัดกำลัง ซื้อที่ดินเพื่อที่จะสร้างเจดีย์ครับเจดีย์ก็จะรวบรวมอัฐิของพระอาจารย์ทั่วประเทศไทยเนี่ยแหละครับมาไว้ที่นั่นเพื่อให้ผู้คนแถวนั้นได้มาสักการะบูชากันครับ
วัดใหญ่ไหมครับ
วัดใหญ่ครับผม
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เนื้อที่ก็ประมาณ
พื้นที่วัด13 ไร่
13 ไร่ครับผม
อ๋อ 13 ไร่นะฮะ
ครับ
พื้นที่สร้างเจดีย์102 ไร่
ทราบว่า
ครับ
หลวงพ่อที่อยู่ที่วัดนั้นนะเป็นพระ ที่มีความเคร่งครัดแล้วก็ปฏิบัติธรรม
เคร่งครัดครับ ใช่ครับพระอาจารย์เพทายครับ
สายธรรมยุทธ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ท่านอาจารย์เพทายใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านก็ไม่ค่อยอยากออกสื่อนะ
ใช่ครับผม
ทราบว่าท่านไม่ค่อยอยากออกสื่อ
ครับ
ท่านชอบความสงบแต่ว่าเป็นนักพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสได้สร้าง สิ่งที่ ท่านอาจารย์ ได้คิดได้เริ่มที่จะทำให้ทางวัดนั้น มีถาวรวัตถุที่สวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการ ทำนุบำรุง ศาสนาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
จริงๆท่านอาจารย์ก็มานะวันนี้แต่ท่านไม่ยอมออกคลิปกับเรานะครับ <laughs> ให้ผู้กองออกแทน <laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับผม
<laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับท่านผู้กองครับก็พระสามหีบนี้ก็คงจะมีโอกาสแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญ
ทำบุญครับผม
จำนวนไม่น้อยนะครับ
ครับ
ครับท่านที่มีความสนใจหรือ FC ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับก็ไปร่วมทำบุญได้นะครับที่วัดแล้วก็มีโอกาสได้รับพระสมเด็จมาบูชากันทุกท่านนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผู้กองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ